คุณผู้ชมคะจากการดำเนินงานที่ผ่านมาของกรมโรงงานอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะต้องบอกว่าถึงแม้ประเทศไทยของเราจะต้องเผชิญกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า แต่ในภาพรวมของการประกอบกิจการโรงงานยังถือว่าสามารถไปต่อได้ค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมคุณประกอบวิวิจินดาซึ่งท่านจะมาพูดคุยแล้วก็บอกเล่าถึงผลการดำเนินงานของกรอทั้งสามไตรมาสรวมไปถึงแผนโครงการนวัตกรรม สี่จุดศูนย์ ซึ่งถือว่าแผนนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่สำคัญเหมือนกันที่จะเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับผู้ประกอบการให้สามารถก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลงโดยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นณขณะนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นนะคะต้องเรียนถามท่านก่อนว่าในสถานการณ์ปัจจุบันทั้งสถานการณ์แล้วก็แนวโน้มเนี่ยมีทิศทางเป็นยังไงรวมถึงผลการดำเนินงานของกรอทั้งสามไตรมาสเป็นยังไงบ้างคะท่าน
ต้องยอมรับว่า ในช่วงสถานการณ์วิกฤตแบบนี้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ต้องพูดว่าเราคงหนีไม่พ้น ที่เราจะต้องปรับตัวนะครับ
ค่ะ
เพราะนั้นแต่อย่างไรก็ตามในส่วนของภาคอุตสาหกรรมเองเนี่ยนะครับณวันนี้ที่เราดูตัวเลขเนี่ยสามไตรมาสนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ของ ปีนี้เนี่ยนะฮะก็ยังเห็นว่าในส่วนของการขออนุญาตเนี่ยก็ยังมีตัวเลขที่ ค่อนข้างจะดีนะครับ ทั้งนี้และทั้งนั้นก็อาจจะเป็นเพราะว่าในส่วนของภาคอุตสาหกรรมเองเนี่ยก่อนที่เขาจะมีการตั้งโรงงานหรือขยายโรงงานก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ
เขาจะต้องมีการวางแผนนะครับ
อืม
อันนั้นก็เลยทำให้มาถึงวันนี้เนี่ย เราจึงเห็นตัวเลขของการขอ ขออนุญาตนะครับในส่วนของของของภาคอุตสาหกรรมเนี่ย ก็มีตัวเลขที่ค่อนข้างจะดีนะครับเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาก็ถือว่าค่อนข้างจะดี
ค่ะ ก็ถือว่าภาพรวมในเรื่องของตัวเลขโดยเฉพาะผู้ที่ประกอบกิจการโรงงานทั้งตั้งใหม่แล้วก็ขยายจากเดิมมีตัวเลขที่เพิ่มสูงขึ้นทำไมถึงสวนกระแสจากสถานการณ์ซึ่งหลายๆภาคส่วนก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันค่ะท่านแล้วรายละเอียดในเรื่องของตัวเลขเป็นยังไงบ้างคะ
ในส่วนนี้เนี่ยนะฮะก็ต้องขอเรียนว่าโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เวลาที่เขาจะมีการขออนุญาต ตั้งโรงงานใหม่หรือจะขออนุญาตขยายกิจการใหม่ก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะต้องมีการวางแผนนะครับ
อืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นเรื่องการวางแผนเนี่ยก็เป็นการวางแผนก่อนที่จะมีการขออนุญาตครับ
อืม
เพราะฉะนั้นวันที่เรามีการ มาดูตัวเลขกันเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นช่วงที่สถานการณ์ก็ค่อนข้างจะวิกฤตนะครับ
อา
แต่ทำไมตัวเลขถึงสวนกระแส
ค่ะ
ก็ทั้งนี้จากที่ผมเรียนแต่ต้นว่าโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเขาได้มีการวางแผนที่จะตั้งโรงงานมาก่อนนะครับเพราะนั้นเมื่อได้มีการวางแผนแล้วเนี่ยเขาต้องลงทุนเดินหน้าต่อไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะโรงงานต่างๆเหล่านี้ก่อนจะลงทุนใดๆก็ตามเนี่ยเขาก็ต้องมีออเดอร์นะครับหรือมีลูกค้าจะต้องมีความพร้อมก่อนก่อนที่จะให้เขาลงทุนนะครับเพราะนั้นเราจึงมองเห็นว่า
ค่ะ ค่ะ
สถานการณ์แบบนี้เอ๊ะทำไมตัวเลขการขออนุญาตตั้งโรงงานขยายโรงงานทำไมยังสูงขึ้นนะครับงั้นผมก็จะให้เห็นตัวเลขนิดหนึ่งนะครับสามไตรมาสที่ผ่านมาก็คือตั้งแต่ตุลาคมปี
อา ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับจนถึงมิถุนายนปัจจุบันนี้นะครับ
ค่ะ
ก็จะมีตัวเลขของการขออนุญาตประกอบกิจการโรงงานใหม่เนี่ย จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ โรงงานนะครับมีมูลค่าการลงทุนจำนวนทั้งสิ้นถึง สองแสน กว่าล้านบาทนะครับ
ค่ะ
อีกทั้งยังมีการจ้างจ้างงานเนี่ยจำนวนทั้งสิ้นเกือบเกือบ หกหมื่น คนนะครับอันนี้เฉพาะที่ขออนุญาตตั้งโรงงานใหม่นะครับกับตัวเลขการขยายโรงงานนะครับก็มีจำนวนถึงเกือบเกือบสองร้อยกว่าโรงงานนะครับมีมูลค่าการลงทุนจำนวนทั้งสิ้นเนี่ยก็อยู่ที่
อืม ค่ะ
หกหมื่น เกือบเกือบ เจ็ดหมื่น ล้านบาทนะครับ
ค่ะ
มีการจ้างงานจำนวนทั้งสิ้นเนี่ย สามหมื่นห้าพัน กว่าคนนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าตัวเลขการลงทุนทั้งขออนุญาตตั้งใหม่กับขยายโรงงานเนี่ย
ค่ะ อา
มีตัวเลขถึง สองแสน กว่าล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าพอใจ
อืม ค่ะ
อันนี้คือพูดถึงณวันนี้นะฮะที่ที่เราได้มีตัวเลขตรงนี้อยู่นะครับแต่เราก็ยังไม่รู้ว่าไตรมาสหลังจะเป็นอย่างไร
อา ค่ะ
หรือปีต่อไปจะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งตรงนี้ก็คงจะต้องติดตามสถานการณ์ซึ่งก็เชื่อมั่นว่าถ้าสถานการณ์วิกฤตตรงนี้มันคลี่คลายไปได้โดยเร็วเนี่ยก็เชื่อมั่นว่าก็คงจะไม่กระทบกับภาคอุตสาหกรรมมากนักนะครับ
ค่ะ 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 แน่นอนว่าหากสถานการณ์คลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น เรื่องนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่สามารถที่จะสร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยได้เป็นอย่างดี แต่ถ้าเกิดว่าสถานการณ์ยังอยู่ในภาวะวิกฤตอยู่ อย่างนี้ทางกลอเองก็จะต้องมีแผนหรือว่าโครงการที่เตรียมไว้แล้วเพื่อที่จะรองรับเพื่อเป็นการเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับผู้ประกอบการ โดยเฉพาะในช่วงโควิดแบบนี้มีโครงการอะไรที่น่าสนใจบ้างคะท่าน
ครับ ซึ่งเราก็มองเห็นว่าในส่วนที่เราจะช่วยเหลือผู้ประกอบการได้ในช่วงภาวะวิกฤตแบบนี้นะฮะเราก็มามองดูว่ามีส่วนไหนบ้างที่เราจะช่วยทางผู้ประกอบการได้
ค่ะ
หนึ่งก็คือทางด้านการเงินนะครับเช่นในส่วนของค่าธรรมเนียมต่างๆทำยังไงเราถึงจะช่วยเขาได้มีการเสนอในส่วนของการยกเว้นค่าธรรมเนียมนะครับค่าธรรมเนียมต่างๆเช่นค่าธรรมเนียมรายปีนะครับ
ค่ะ อืม อืม
ซึ่งตรงนี้เราก็ได้มีการยกร่างกฎกระทรวงเพื่อที่จะให้มีการออกเป็นกฎกระทรวงมาเพื่อที่จะยกเว้นค่าธรรมเนียมรายปี
ค่ะ
ซึ่งมีมูลค่าอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบสามร้อยล้านบาทนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราปีที่ผ่านมาเราก็ยกเว้นมาแล้วนะครับแต่เนื่องจากว่าสถานการณ์ยังไม่คลี่คลาย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นปีนี้เราเราก็จึงได้มีการดำเนินการตรงนี้ด้วยนะนอกจากนี้เราก็ยังได้มีในส่วนของการที่จะนำระบบ ไอ ที มาใช้นะครับ
ค่ะ อา
ในการที่จะอำนวยความสะดวกให้กับทางผู้ประกอบการ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการขออนุญาตเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายต่างๆนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยปกติผู้ประกอบการก็ต้องมาติดต่อ ที่กรมโรงงานนะครับเป็นเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ณวันนี้เราพยายามเน้นเกี่ยวกับเรื่องการอำนวยความสะดวกในการใช้ระบบ ไอ ที เข้ามานะครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของแนวทางในเรื่องของมาตรการช่วยเหลือต่างๆ
ครับ
แต่ทราบมาว่าทางกลอเองก็มีโครงการที่เน้นในเรื่องของนวัตกรรม สี่จุดศูนย์ ด้วยโครงการไหนที่น่าสนใจบ้างคะท่านที่มีการวางแผนไว้แล้วอะค่ะ
ครับ ในส่วนของโครงการที่เรียกว่าเป็นนวัตกรรม สี่จุดศูนย์ เนี่ยนะครับอย่างเช่นเรายกตัวอย่างที่เห็นชัดๆเลยก็เกี่ยวกับเรื่องการประกอบกิจการไปแล้วเกิดมีกากอุตสาหกรรมเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราคงจะได้ยินข่าวว่าบางทีก็มี เรื่องปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการลักลอบทิ้งกากบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะฮะตรงนี้ก็เป็นภารกิจที่สำคัญที่ทางกรมงานอุตสาหกรรมเองเนี่ยพยายามที่จะดำเนินการตรงนี้เพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหานั้น
อะฮะ
นะครับเราก็พยายามที่จะเอาระบบ ที่เราเรียกว่า e-Fully เนี่ยมาใช้ในการควบคุมกำกับดูแล
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องการที่โรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยได้มีการประกอบกิจการไปแล้วเนี่ยแล้วจะต้องมีการเอาของเสียต่างๆเหล่านี้นะครับนำไปกำจัดเนี่ยก็จะต้องผ่านระบบนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อจะต้องผ่านระบบนี้เนี่ยก็จะทำให้เราสามารถที่จะควบคุมได้
ค่ะ
ตั้งแต่ต้นทางจนกระทั่งถึงปลายทางนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ก็ถือว่าเป็นอันหนึ่ง แล้วก็อีกอันหนึ่งเราก็พยายามที่จะศึกษาว่าไอ้ของของเสียที่เกิดขึ้นจากโรงงานเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีส่วนไหนที่มีค่านะครับที่จะสามารถเอาไป รีไซเคิลหรือเอาไปทำคัดหรือทำเข้าเข้ากระบวนการผลิตเพื่อที่จะให้ สามารถที่จะนำกลับมาใช้ใหม่ได้
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นอีกอีกทางหนึ่งที่จะช่วยลดของเสียที่เกิดขึ้นจากการประกอบกิจการโรงงานนะครับ
ค่ะ
ซึ่งหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยเราก็พยายามที่จะทำตรงนี้ นอกจากนี้ ในส่วนของการกำกับดูแลโรงงาน จากเดิมนะครับที่เราจะต้องส่งเจ้าหน้าที่ออกไปตรวจสอบโรงงานถึงโรงงาน
ค่ะ อา
อะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะในสถานการณ์เช่นนี้เราก็ใช้วิธี ตรวจสอบโรงงานโดยใช้ระบบออนไลน์นะครับ
อา
เพื่อที่จะสร้าง แพลตฟอร์มขึ้นมาเพื่อที่ให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้กรอกข้อมูลนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะนำมาใช้ในการกำกับดูแลเพื่อให้เป็นไปตามกฎหมายด้วยนะฮะอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างนะครับจริงๆแล้วมีหลายๆเรื่องที่ทางกรมโรงงาน
ค่ะ ค่ะ
ทำอยู่นะครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแผนที่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันโดยเฉพาะในเรื่องของออนไลน์
ครับ
แล้วก็การนำนวัตกรรมเข้ามาใช้นะคะสุดท้ายอยากจะให้ท่านฝากถึงโดยเฉพาะโรงงานแล้วก็ประชาชนทั่วไปในเรื่องของการดำเนินงานเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจว่าเราจะร่วมกันฝ่าฟันวิกฤตโควิด
ครับ ครับ
สิบเก้า ครั้งนี้ไปด้วยกันค่ะท่าน
อยากจะให้ทางผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรมนะครับ ได้มีความมั่นใจนะครับในส่วนของ กรมโรงงานอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับที่พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างท่านนะครับ เราพยายามดูในทุกๆเรื่องนะครับที่จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับทางผู้ประกอบการนะครับทั้งอำนวยความสะดวกทั้งในส่วนที่จะช่วยแบ่งเบาภาระนะครับซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นภารกิจที่สำคัญนะครับที่เราอยากจะพยายามที่จะสนับสนุนช่วยเหลือผู้ประกอบการนะครับเพราะฉะนั้นจึงอยากจะให้ทางผู้ประกอบการเนี่ยได้มีความมั่นใจตรงนี้นะครับแล้วก็เชื่อมั่นนะครับในในการที่จะพร้อมมาลงทุนในประเทศไทยของเรานะครับ
และนี่แหละค่ะก็คืออัปเดตการดำเนินงานของกรมโรงงานอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมทั้ง สาม ไตรมาสนะคะ ต้องบอกว่ายังคงเดินหน้ากันอย่างต่อเนื่องค่ะ รวมไปถึงมาตรการที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบกิจการที่ถือว่าได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณคุณประกอบวิวิจินดาอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับทางรายการค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ